สวัสดีครับมาถึง การอธิบายโค้ดส่วนของพนักงานครับ ในส่วนของพนักงานครับก็สามารถทำงานได้หลายส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับรถนะครับ การบันทึกล้างเสร็จแล้วก็บันทึกการชำระเงินนะครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาทำความเข้าใจโค้ดแต่ละส่วนกันครับ ส่วนแรกครับคืออธิบายโค้ดล็อกอินแล้วก็การตรวจสอบสิทธิ์เข้าใช้งานในส่วนของพนักงาน นะครับ หรือว่า staff ในการตรวจสอบสิทธิ์ครับเราจะใช้ข้อมูลจากตารางที่ชื่อว่า tbl_member ครับ ก็คือตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลพนักงานไม่ว่าจะเป็นแอดมินผู้จัดการหรือว่า staff หรือว่าพนักงานนั่นเองนะครับ ข้อมูลที่มีไปให้ครับจะมี 2 ข้อมูลด้วยกัน ก็จะมีแอดมินแล้วก็ staff นะครับผม username ก็เป็นตัว S สิงคโปร์ password ก็เป็นตัว S สิงคโปร์เหมือนกัน ส่วนของรหัสผ่านมีการเข้ารหัสแบบSHA-1นะครับแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่เป็นการบอกว่า user นี้นะครับเป็น admin หรือว่า staff ดูที่คอลัมน์ที่ชื่อว่า m_level นะครับ อย่าง staff นี่คือพนักงาน admin นี่คือผู้จัดการ นะครับผมอ่ะผมลองล็อกอินเข้าไปในส่วนของพนักงานนะครับ ใส่ตัว S สิงคโปร์นะครับ ทั้ง username แล้วก็ password คลิกเข้าสู่ระบบ อ่ะนี่ครับ จะวิ่งเข้ามาที่หน้านี้ ซึ่งหน้านี้เราก็ดูที่ URL ด้านบนก่อน นะครับ 127.0.0.1 หรือว่า localhost slash ด้วยชื่อโฟลเดอร์ของระบบก็คือ carcare 50 หรือว่า carcare 50 แล้วก็โฟลเดอร์ post pos นะครับ โฟลเดอร์นี้สิทธิ์ของพนักงานเท่านั้นนะครับผมอ่ะทีนี้ครับ เราจะไปไล่กันตั้งแต่หน้าล็อกอินเลยนะครับอ่ะขอคลิกออกจากระบบก่อน หน้าล็อกอินของเราก็คือหน้าหลักของระบบเลยก็คือหน้าแรกเลยครับ index.php อ่ะเราเปิดโค้ดขึ้นมา ใน index.php ครับ เรามีการ include header แล้วก็ login form เรามาโฟกัสที่ไฟล์นี้ครับ login_form อ่ะนี่ครับ ก็คือฟอร์ม login นั่นเองนะครับ ให้ใส่ username แล้วก็ password และมีการ action ไปที่ไฟล์นี้ครับ c login.php หรือว่า check login นั่นเอง เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในส่วนของแอดมินหรือว่าผู้จัดการนะครับ อันนี้ก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่มีการกำหนดสิทธิ์ อ่ะนี่ครับ ถ้ามีการใส่ username password ถูกต้องแล้วนะครับ มีการสร้าง session ขึ้นมานะครับ โดยเอา 2 คอลัมน์นี้ครับมาสร้าง session นะครับ อ่ะนี่ครับ เรามาโฟกัสที่คอลัมน์นี้ครับ m_level นะครับ จากนั้นเราก็มาสร้างเงื่อนไขตรวจสอบครับว่าถ้า m level เป็น admin นี่ครับ เราให้วิ่งไปที่โฟลเดอร์ admin แต่ถ้าเป็น staff นี่ครับ staff เราให้วิ่งไปที่โฟลเดอร์ pos นะครับผมหรือว่า post นั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็ไปดูที่โฟลเดอร์นี้ครับ POS นี่ครับโฟลเดอร์ POS ก็คือโฟลเดอร์ที่พนักงานหรือว่า staff เข้าไปทำงานได้นะครับผมเปิดขึ้นมาเสร็จปั๊บเราเปิดไฟล์ index.php ขึ้นมาก่อนเลย นะครับไฟล์ index.php ครับ ก็คล้ายกับของ admin ครับใช้ admin lte เหมือนกัน นะครับข้างบนสุดมีการ include h.php เราก็เปิดขึ้นมาดูครับ วิธีไล่โค้ดนะครับเปิดไฟล์นั้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ดูว่ามีการ include หรือว่า require ไฟล์ไหนเข้ามาใช้งานไหมเราก็ค่อยๆไล่ครับ อันนี้ครับ h.php h.php ใช้ทำอะไรนะครับอันดับแรกเลยครับ session start ครับเพราะว่าเราใช้ session ในการเช็คสิทธิ์การใช้งาน นะครับ include ไฟล์เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับแล้วก็ประกาศตัวแปร session แล้วก็มาเช็คครับ ถ้านะครับตัวแปร mlevel ซึ่งมาจากการสร้าง session ตรงนี้ครับ มาจาก c login นะครับไม่ใช่ staff นะครับตกใจเท่ากับ แล้วก็ staff ไม่ใช่ staff เราให้วิ่งออกไปที่ไฟล์ logout เลย แล้วก็ exit ไว้นะครับผมถ้าไม่ใช่ staff โดนดีดออกไปนั่นเองดีดออกไปที่ไฟล์ logout เราก็เปิด logout ขึ้นมาดูครับ นี่ครับไฟล์ logout ใช้ทำอะไรก็คือใช้ในการคลิกเพื่อออกจากระบบนั่นเอง นะครับ session start แล้วก็ session destroy ความหมายก็คือ clear หรือว่าล้างค่า session ที่ถูกสร้างไว้ นะครับผมหรือพูดง่ายคือเป็นไฟล์ที่เอาไว้คลิกเพื่อออกจากระบบนั่นเอง นะครับบล็อกนี้ครับเช็คว่าถ้าไม่ใช่ staff โดนดีดออกไปแต่ถ้าใช่ก็จะมีการมา query ข้อมูลของ พนักงานที่มีการล็อกอินเข้ามานะครับพนักงานที่มีการล็อกอินเข้ามานะครับเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติม นะครับผมต่อไปครับ index นะครับผมindex ในส่วนของพนักงาน มีการ include นะ bar.php เราก็เปิดขึ้นมาดูครับ นี่ครับก็คือไฟล์เมนูด้านบนนั่นเอง นะครับซึ่งแสดงตรงนี้ครับนี่ครับ ล็อกอินให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ครับ ที่เป็นสีเขียวข้างบนแบบนี้ครับแต่ไม่มีเมนูอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เข้าไป ต่อไปครับ เมนู underscore left ครับ เมนู underscore left นะครับ นี่ครับ เป็นเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับที่เอาไว้คลิกนี่ครับพอมาไปชี้ครับ เอาไว้จัดการโปรไฟล์แก้ไขรหัสผ่านแล้วก็วิ่งมาที่หน้าหลัก นะครับเป็นเมนูทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับ มีการ include ไฟล์นี้ครับ count job ก็คือเอาไว้แสดงตรงนี้ครับนี่ครับที่ว่ารอคิวล้าง6คิวล้างเสร็จแล้ว2คิวรับรถไปแล้ว8คิวอะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับ ส่วนสำคัญครับนี่ครับ service เขา นะครับแล้วก็มีการ include card detail ขึ้นมา นะครับ เดี๋ยวตัวนี้อธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งในคลิปต่อๆไป แล้วก็สุดท้ายครับล่างสุดเลย มีการ include ไฟล์ที่ชื่อว่า footer.php footer.php คืออะไรเราก็เปิดขึ้นมาดู อ่ะนี่ครับ เป็นไฟล์ที่แสดงนะครับลิขสิทธิ์ แล้วก็เรียกใช้งานนะครับ พวกที่เป็นJavaScript JS ต่างๆ data table ครับ แล้วก็มีการกำหนด รูปแบบของ data table ต่างๆ ตรงนี้ นะครับผมอ่ะนี่คือนะครับการที่จะเข้ามาทำงานในส่วนของพนักงานได้นะครับ ตัวที่เช็คสิทธิ์เลยก็คืออยู่บน h.php นี่ครับบล็อกนี้เลย นะครับ ถ้าไม่ใช่ staff โดนดีดออกไป นะครับ ดีดออกไปที่ไหน ดีดออกไปที่ไฟล์ logout.php ซึ่งไฟล์ logout.php นะครับ ไฟล์นี้ครับ ก็เอาไว้สำหรับออกจากระบบนั่นเอง นะครับผม หลักการทำงานง่ายๆแบบนี้ครับ คล้ายกับแอดมินเลยนะครับผมเช็คสิทธิ์เหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปครับเป็น อธิบายโค้ดเกี่ยวกับการแก้ไขโปรไฟล์ในส่วนของสมาชิก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ